จริงๆนะครับ ถ้าได้ไปฟังคุณทักษิณเนี่ยก็จะพูดเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของ negative income tax negative income tax คืออะไร จริงๆจะเริ่มใช้ละกับหาบเร่แผงลอยที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร เรายกตัวอย่างนะ negative income tax เนี่ยเขาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบภาษี ใครที่เกณฑ์ถึงจะต้องจ่ายภาษีก็จ่ายตามเกณฑ์ที่รัฐกำหนด ส่วนใครไม่ถึง เกณฑ์ที่จะต้องจ่ายภาษี และรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่รัฐกำหนดเขาจะเติมเงินให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนจนที่รายได้ต่ำกว่าเกณฑ์น้อยลง โดยที่เราจะมีดัชนีชี้วัดเป็นการยื่นภาษีนี่แหละ อันนี้เป็นภาพรวม ถามว่า เอ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้หาบเร่แผงลอยที่เราเคยบอก บางคนเนี่ย ยึดฟุตบาท ขายในพื้นที่ที่มันเป็น prime area let's say สีลม อุ้ยขายไปเหมือนจะจนคุณนะ ขับเบนซ์มาเก็บของแล้ว ในขณะที่คนจริงๆเขาไม่ คนที่จนจริงๆเขาไม่มีโอกาสไปอยู่ในที่ prime area ไปอยู่ในที่ที่แบบ prime ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบังคับให้คนที่ เป็นหาบเร่เนี่ยไปขึ้นทะเบียนยื่นภาษีให้ถูกต้อง เมื่อคุณเกณฑ์รายได้ผ่านเกณฑ์ คุณก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มาขายตรงนี้แล้ว คุณต้องไปที่อื่น แล้วแบ่งปันให้คนที่มีรายได้น้อยจริงๆมาขาย อันเนี้ยมันคือเริ่มแล้ว จะเริ่มแล้วกับกรุงเทพมหานคร ทีนี้ถามว่านโยบายทางเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยมันถูกเชื่อมโยงกันหมด จำนโยบายเติมเงินให้กับครอบครัวที่ไม่ถึงของคุณแพทองธารได้ไหม ของพรรคเพื่อไทยได้ไหม ที่คุณอิงเคยบอก เดี๋ยวจะเติมเงินให้นู่นนี่นั่น มันจะต้องไปยื่นภาษีให้ครบทั้งประเทศ แล้วการจะไปยื่นภาษีให้ครบทุกประเทศ คนต้องเรียนรู้ก่อนว่าจะต้องใช้เงินผ่านระบบดิจิทัล นั่นก็คืออีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันถึงจะต้องวางโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ เพื่อให้คุณจับจ่ายใช้สอย เมื่อคุณมีรายได้ คุณไปยื่นภาษีผ่านระบบเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ย รัฐเองก็จะสามารถบริหารจัดการและรู้ว่า อีนี่จนจริงจนปลอมได้แล้ว บางคนเนี่ยมาคอมเมนต์ที่เพจฉันบอกว่าเนี่ยจนไม่จริงแต่มีบัตร คนจนเนี่ยนะใส่ทองใส่หยอง อุ้ยตาย นี่แหละ มันคือเรื่องของ Data ไม่ significant กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย network นโยบายทางเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยอ่ะมันจะถูกเชื่อมโยงกันอยู่ แต่มันต้องมีโครงก่อน ต้องมีแก่นก่อนว่าคนทั้งประเทศอ่ะจะต้องใช้ระบบศูนย์กลางทางการเงินลักษณะแบบนี้ร่วมกัน เพื่อที่จะลด ความ error ของ information data อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังประมาณนี้นะจ๊ะ